ไม่จำเป็น ต้องเรียกร้อง ถ้าเราใช่ เขาจะให้ แบบไม่ต้องขอ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆครับ สวยๆโดนใจเลยครับ EP ที่ 5 ครับ ชุดใหม่ครับ พิเศษเลยครับ สวยๆงามๆครับ โดนใจทุกองค์เลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ มาดูรายการที่ 1 เลยครับ เป็น น่าจะเป็นงาแกะครับ ราหูอมจันทร์ครับ เลี่ยมกรอบเงินเก่าครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมเงินครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นแหวนครับ แหวนหลวงปู่ดูครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นหัวแหวน normal ครับ สร้อยเงินครับ มาพร้อมสิงตาแดงครับ สิงตาแดงแกะแรงฤทธิ์ครับ เลี่ยมกระเช้าเงินเก่าครับ สิงตะปบเหยื่อครับ องค์ที่3ครับ เป็นสิงแกะเก่าครับ ใต้ฐานจานยันครับ รายการที่5ครับเป็นแหนบครับ เป็นเข็มกัดร5ครับ ฝังพลอยล้อมรอบเลยครับ รายการที่6ครับ เป็นเสือหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นเสือหลวงพ่อวงครับ วัดปาริวาสครับ สมุทรปราการครับ กรอบแตกรายงานเลยครับ รายการที่7ครับ เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อสามกษัตริย์ครับ พระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ครับ80 ปีกรมตำรวจครับ ใต้ฐาน ตอกโค้ดนัมเบอร์ครับตอง8ครับ888ครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นครับ วัดอัมพวันครับ เหรียญห่วงเชื่อมเก่าครับ รายการที่9ครับเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ เนื้อโลหะครับออกเนื้อนวะเลยครับ องค์ที่2ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ วัดจุฬามณีครับ เนื้อกระไหลทองครับ องค์ที่3ครับ จานยันด้านข้างเลยครับ วัดจุฬามณีครับท้าวเวสสุวรรณครับ หลังยันครับ รายการที่10ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ปี05ครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินครับ หลังยัน5ครับ วัดโสธรวรารามครับวรวิหารครับ มาพร้อมกล่องเลยครับ หลวงพ่อพุทธโสธรครับวัดโสธรวรารามวรวิหารครับ ที่ระลึกสร้างอุโบสถหลังใหม่ครับ รายการที่12ครับ เป็นพระสมเด็จลายฉลุครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับรุ่นเสาห้าครับ รายการที่13ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ หลวงปู่ดูวัดสแกครับ รายการที่14ครับเป็นปิดตาครับ ปิดตานั่งพยันครับ ปิดตา น่าจะเป็นหลวงปู่หมุนครับ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษครับ รายการที่15ครับ เป็นเหรียญหลังยัน5ครับ พระครูกรุณาวิหารีครับ วัดกิ่งแก้วครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกครับ รายการที่16ครับเป็นเหรียญเสมาครับ องค์พระปฐมเจดีย์ครับ หลังยันครับ รายการที่17ครับเป็นปิดตาข้าวหลามตัดครับ หลังยันครับ ปิดตาหลวงปู่สุขครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ หลังยันครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ น่าจะเป็นล็อกเก็ตครับ ล็อกเก็ตขาวดำหลวงพ่อกวยครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ2484ครับ หลังยัน5ครับ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อคงครับ รายการที่19ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นรุ่นลายเซ็นครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ มี2องค์ครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดหลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่21ครับน่าจะเป็นพระแผงตีกายครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่22ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่23ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดลงยาครับ หลังสถูปเจดีย์ครับ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดครับ รายการที่24ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐครับหลังยันครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวครับ วัดหงส์มนครับ2513ครับหลังยันครับ รายการที่25ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่26ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อผงน้ำมันครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จวัดอินทร์ครับ วัดอินทาวาสหลวงปู่ภูครับ เนื้อผงพุทธคุณเก่าครับ รายการที่27ครับเป็นล็อกเก็ตแปะลงสีครับ หลังภาษาจีนครับ รายการที่28ครับ เป็นพระพุทธงะ นั่นเป็นน่าจะเป็นไม้ครับ ไม้งิ้วดำแกะครับ ไม้งิ้วดำแกะเก่าครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่29ครับเป็นล็อกเก็ตพระมงคลเทพมุนีครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับหลังยันดวงครับ รายการที่30ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่31ครับ เป็นพระหูยานหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เลี่ยมกรอบสวยๆเลยครับ รายการที่32ครับ เป็นพระลีลาครับเนื้อผงเก่าครับ ปางลีลาเนื้อผงครับ รายการที่33ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ องค์ที่2ครับเป็นพระหลวงพ่อโตครับเนื้อดินเก่าครับ รายการที่34ครับ เป็นปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ ปิดตาคุกลักครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ องค์ที่2ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ รายการที่35ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับหลังยันครับ เหรียญเก่าๆเลยครับ รายการที่36ครับ เป็นพระไพรีพินาศครับหล่อโบราณครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่38ครับหล่อโบราณแปะยิ้มครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ ปิดทองคุกลักเก่าครับหลังมังกรครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่40ครับเป็นพญาครุฑครับ พญาครุฑเหยียบมังกรครับ เมตตามหาอำนาจครับ พญาครุฑเหยียบมังกรนาคราชครับ เนื้อโลหะเก่าๆแล้วครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ หลังยันหลวงพ่อแพรครับ องค์ที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ หลังยันครับ หลวงปู่สุขถือไม้เท้าครับ รายการที่41ครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธโสธรครับ เนื้อสามกษัตริย์เก่าครับ รายการที่42ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับ มีเงินล้นหลามครับ วาสนาดีมีเงินล้นหลามครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่43ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีครับ ลงยาครับ เหรียญลงยาครับ มี3องค์ครับ3องค์3สีครับ วัดจุฬามณีครับ สีขาวครับ สีแดงครับ สีเขียวครับ วัดจุฬามณีตำบล บางช้าง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสาครครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นพระปั๊มหลวงพ่อทวดครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ องค์ที่สองครับเป็นพระเนื้อผงช็อกโกแลตครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ 45 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ วัดโพธิ์ทรายทองครับ ใต้ฐานอุดผงครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 46 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับ รายการที่ 47 ครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินมหาวันครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่ 48 ครับ เป็นชินราชหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ ชินราชอินโดจีนครับ หล่อโบราณเก่าครับ องค์ที่สองครับเป็นพระกิ่งก้นหอยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจาดครับ วัดบางกระเบาครับ รายการที่ 49 ครับเป็นแหวน 18K ครับ สวยๆแล้วครับ มีอยู่ 4 วงครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับ แหวน 18K ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ราคาแบ่งปันครับ ขอบคุณครับ